กดเข้าไปที่ login dot microsoft online dot com แล้วใส่อีเมลของเราเข้าไปได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็กด next ได้เลย แล้วเราก็ใส่ password ของเราเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็กด sign in เพื่อเป็นการล็อกอินนะคะ จากนั้นเราก็กด next ได้เลย แล้วเราก็กด yes เลยนะคะ เมื่อกดแล้วจะเข้ามาในในหน้า Account Microsoft ของเราดังนี้ ให้เรากดไปที่รูปป้องกันโล่ตรงนี้แล้วก็กด Change Password นะคะ จากนั้นเขาจะให้เราพิสูจน์ตัวตนโดยการยืนยันอีเมลเนาะ เขาก็จะส่งอีเมลมาในโทรศัพท์ของเรานะคะ แล้วเราก็ใส่โค้ดในอีเมลนั้นได้เลย ก็คือใส่รหัสที่เขาส่งมาในอีเมลนะคะ เราก็พิมพ์ใส่เข้าไปแล้วก็กด verify ได้เลยค่ะ เมื่อกดเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาในหน้าตา ของการใส่รหัสผ่านปัจจุบันแล้วก็ตั้งรหัสผ่านใหม่สองรอบนะคะ แล้วก็กดเซฟได้เลย เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ระบบมันจะออกจากระบบให้เราอัตโนมัติเนาะ เพื่อที่เราจะได้ใส่รหัสผ่านเข้าไปใหม่นะคะ ซึ่งเป็นวิธีการตั้งรหัสผ่าน Microsoft ได้ง่ายๆเลยค่ะ ใครที่จะสามารถทำตามก็ทำตามได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านใน Microsoft เนาะ step by step ทำตามแล้วก็ทำได้แน่นอนค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ออกจากระบบแล้วก็เข้าล็อกอินใหม่นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้เรียบร้อยแล้วค่ะ